SAP Business One จะมี Interactive Analytics ที่ SAP Develop มาให้แล้ว เราสามารถไปเลือกใช้ได้เลยนะคะ จาก Widget Gallery แต่ถ้าไม่เพียงพอเราจะใช้ Tool Pervasive Analytics Designer พัฒนาเพิ่มเติมตามมุมมองที่เราต้องการนะคะ ส่วน Dashboard and Advanced Dashboard ตัวนี้ก็คือเราสามารถปรับมุมมองอตัว Dashboard หรือ เค พี ไอ ที่ SAP ทำมาหรือที่เราทำเองอะค่ะ ตอนที่เราวิวอาจจะไม่ดูเหมือนกับตัวที่เราสร้างตั้งต้น อาจจะดูเป็นรูปแบบอื่น เราก็สามารถปรับมุมมองได้นะคะ ตัว Cockpit ค่ะ ก็คือ guideline หน้า home ของแต่ละแผนก ระบบจะมี recommend ให้นะคะ เผื่อเราไม่มีไอเดียว่าเราจะดูอะไรเซตอะไรให้แต่ละแผนก แล้วก็ให้ตัวนี้มาไกด์ได้นะคะ แล้วก็ support เรื่องของการ Export ตัวรายงานออกไปที่ Excel รวมถึง Semantic Layer หรือว่าตัว SAP Crystal Report สองตัวนี้จะเป็น tool ในการพัฒนาเพิ่มเติมสำหรับ Mobile Solution นะคะ ตัวนี้ก็คือรองรับทั้ง Android และ iOS รวมถึง iPad นะคะ ลูกค้าสามารถที่จะดาวน์โหลดโดยพิมพ์คำว่า SAP Business One นะคะ จาก App Store Play Store ได้เลยนะคะ